แบงค์สิบบาทรุ่นนี้ทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้อราคาสูงถึง สองพัน บาท เหตุผลเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวติดตามและรับชมได้ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะขอพูดถึงแบงค์สิบหรือธนบัตรแบบสิบสองแบบนี้นะครับว่าแบบไหนที่ทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้อถึง สองพัน และเป็นเพราะอะไรก็เดี๋ยวไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับธนบัตรแบบสิบสองเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายน้ำของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังก็นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะมีกันหลายคนมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นแบงค์ที่เรียกได้ว่ามีกันแทบทุกบ้านนะครับเป็นแบงค์ที่มีกันแทบทุก ครัวเรือนใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าแบงค์เนี้ยมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับดังนั้นธนบัตรแบบที่สิบสองแบบนี้ครับถ้าเพื่อนๆมีใบเดียวโดดๆทางร้านไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับเพราะว่าถ้ามีแบบใบเดียวโดดๆเนี่ยยังไม่มีการประกาศรับซื้อแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆมีแบบเป็นแหนบแบบนี้ครับเป็นแหนบแบบนี้ครับคือร้อยใบนะครับเลขเรียงกันนะครับเลขตัวข้างหลังเนี่ยเรียงกันร้อยใบนะครับคือถ้ามีแบบ ร้อยใบเลขเรียงกันอย่างเงี้ยทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้ออยู่ที่ราคา สองพัน บาทนะครับย้ำนะครับถ้าเพื่อนๆมีแบงค์สิบแบบนี้เป็นแหนบนะครับเป็นแหนบคือยังไงเป็นแหนบคือเป็นแบบนี้ครับเป็นแหนบคือแบบนี้นะครับคือเรียงตัวกันอย่างนี้นะครับ เลขตรงเนี้ยเรียงกันข้างหลังอะครับ เรียงกันนะครับร้อยใบนะครับเรียงเรียงกันนะครับคือถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานทางร้านเมตตามหามงคลรับซื้ออยู่ที่ สองพัน บาทเลยนะครับโอ้โห ถือว่ามีราคาเกินหน้าแบงค์ สองเท่าเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมคนไหนเนี่ยมีแบงค์สิบแบบเป็นแหนบร้อยใบเลขเรียงกันนะครับเลขข้างล่างเรียงกันเนี่ยก็คือ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์ศูนย์ ถึงศูนย์ศูนย์ถัดไปอะครับพูดง่ายๆคือเป็นเลขเรียงกันนะครับยกตัวอย่างนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็เก้า เก้า เก้าไปจนถึงศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ตัวต่อไปอะครับ ดังนั้นนะครับก็ ถ้าใครมีเนี่ยส่งรูปมาประเมินราคาได้กับทาง Facebook เมตตามหามงคลเลยนะครับย้ำอีกทีนะครับเพื่อนๆสำหรับแบงค์สิบแบบนี้ถ้าใครมีใบเดียวโดดๆหรือว่ามี สองสาม ใบ สี่ห้า ใบทางร้านไม่ได้ประกาศรับซื้อแต่อย่างใดนะครับถ้าเพื่อนๆมีแบบเป็นแหนบแบบนี้ครับเป็นแหนบคือแบบนี้เรียงกันร้อยใบนะครับเขาเรียกว่าเป็นแหนบครับนี่ครับเดี๋ยวเอาให้ดูนี่แบบนี้นะครับคือถ้าเพื่อนๆมีเป็นแหนบแบบนี้นะครับเรียงกันร้อยใบแบบนี้นะครับแต่เป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ทางร้านเมตตามหามงคลประกาศรับซื้อราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับย้ำนะครับถ้าใครมีแบงค์สิบแบบนี้เป็นแหนบหนึ่งร้อยใบ แบบเลขเรียงกันนะครับข้างหลังสองตัวเรียงกันอย่างเงี้ยทางร้านเมตตามหามงคลประกาศรับซื้ออยู่ที่ สองพัน บาทนะครับสำหรับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้กับทาง Facebook เมตตามหามงคลเลยครับแบบเป็นแหนบเนี่ยทางร้านชอบมากๆนะครับเพราะว่าแบบเป็นแหนบเนี่ยถือว่า เหมาะที่จะเก็บสะสมมากๆนะครับแต่ ถ้าเพื่อนๆบางคนบอกพี่ผมมีแบบไม่ผ่านการใช้งานแต่ไม่เป็นแหนบหรือบางคนมีเป็นร้อยใบเหมือนกันแต่เลขไม่เรียงรับไหมอ่าขออนุญาตยังไม่รับนะครับเพราะว่าขอรับแต่เป็นแหนบร้อยใบเลขเรียงกันเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครมีร้อยใบเลขเรียงกันนะครับข้างหลังอย่างเงี้ยศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ไปจนถึง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งร้อยถัดไปอย่างเงี้ยทางร้านก็ประกาศรับซื้อนะครับย้ำนะครับรับเฉพาะเป็นแหนบเท่านั้นนะครับก็ถ้าใครมีทางร้านก็รับซื้ออยู่ที่ สองพัน บาทนะครับย้ำนะครับแต่บางคนบอกพี่ผมมีใบเดียวหนูมีใบเดียวแต่หนูเป็นแบงค์เลขตองนี่ถ้าเป็นเลขตองเนี่ยโอ้โห ขอให้แท้นะครับไม่ได้แก้เลขมาทางร้านรับซื้อเหมือนกันนะครับหรือเลขเรียงครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งจากหลังไปหน้าหรือหน้ามาหลังถ้าเป็นเลขตองเลขเรียง เลข ล้านเลขล้านเป็นไงดูตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและข้างหลังหกตัวเป็นเลขศูนย์หมดเลยอย่างนี้ก็รับซื้อนะครับเลขล้านหรือเลขหน่วยครับเลขหน่วยเป็นยังไงตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งถึงเก้าได้หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและข้างหน้าหกตัวเป็นเลขศูนย์หมดเลยอย่างนี้ก็รับซื้อนะครับถ้ามีใบเดียว เพื่อนๆฟังก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆมีใบเดียว รับซื้อประมาณอยู่สี่แบบหลักๆนะครับก็คือเลขตองเลขเรียงเลขล้านเลขหน่วยนะครับรับซื้อประมาณนี้นะครับถ้ามีแบบใบเดียวโดดๆมานะทางร้านรับซื้อใบเดียวโดดๆเฉพาะเลขตองเลขตองคือเลขเหมือนกันทั้งเจ็ดตัวครับ แบบที่สองครับ เลขเรียงก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หรือ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ได้หมดนะครับ หรือแบบที่สามก็คือเลขล้านครับ ข้างหน้าเป็น หนึ่งถึงเก้า ได้หมด และ ศูนย์ หก ตัวข้างหลัง และแบบที่สี่ครับก็คือ เลขหน่วยครับ ข้างหลังเป็น หนึ่งถึงเก้า ได้หมดเลย และข้างหน้า หก ตัวเป็นเลขศูนย์หมดนะครับ สี่แบบนี้ถ้าคุณมีใบเดียวโดดๆ คุณส่งรูปมาประเมินราคากับทางร้านได้เลยนะครับ รับซื้อแพงกว่า สองพัน นะครับ ยกเว้นแต่ว่าช่วงนั้นเป็นราคาลงนะครับ เพราะว่าราคาแบงก์ก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถ้าช่วงขึ้นผมซื้อตามขึ้น ถ้าช่วงลงผมซื้อตามลง คืออย่างที่ผมบอกไปว่าราคาแบงก์ก็คล้ายๆราคาหุ้นราคาทองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยบางช่วงมีช่วงขึ้น บางช่วงมีช่วงลงนะครับ บางคนเนี่ยบอกโอ้โหพี่ซื้อถูกอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ น้องครับ ถ้าอยากได้แพงทำไมไม่หามาขายพี่ตั้งแต่ปีห้าเก้าล่ะครับ ช่วงปลายปีห้าเก้าอ่ะโอ้โหไม่ใช่ สองพัน นะครับ สามพัน ก็ซื้อได้ ถ้าช่วงปลายปีห้าเก้านะ เป็นแหนบอย่างเงี้ยโอ้โห สามพัน ก็สู้นะครับ ช่วงนั้นราคาแบงค์พุ่งกระฉูดเลยนะครับ ช่วงนั้นใครซื้อใครซื้อไม่ดีไม่มีของขายครับ เพราะว่าช่วงนั้นราคาแบงค์เหรียญพุ่งกระฉูดนะครับ ถ้าคุณอยากได้แพงคุณต้องขายช่วงแพง ถ้าคุณอยาก ได้ถูกคุณก็ต้องขายช่วงถูก แต่โดยส่วนใหญ่คนจะร้อนเงินช่วงที่ราคาของสะสมถูก ไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมสังเกตมานานแล้วนะครับ เวลาของสะสมแพง คนจะไม่ค่อยร้อนเงินครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ แต่ถ้าเวลาไหนที่คนร้อนเงิน อย่างเช่นช่วงนี้ครับ วิกฤตการณ์โรคระบาดนะครับ ที่เรารู้กัน แล้ว ช่วงนี้ใครหลายๆคนก็ทำงานหาเงินไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องเอาควักของสะสมในบ้านมาขายมาขายนะครับ ซึ่งแปลกมาก ช่วงปลายปีห้าเก้านี่โอ้โห ของแบบ ราคาแพงมากเลยนะครับ แต่คนไม่ค่อยขายกันไม่รู้ทำไม ช่วงนั้นราคาแรงจริงครับ อย่างแหนบแหนบอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยแหนบนึงอ่ะ โอ้โหราคา สองพัน กว่าเกือบ สามพัน นะครับ ช่วงนั้นนะครับ สามพัน ก็พอไหวนะครับในช่วงนั้น แต่ช่วงนี้โอ้โหพูดตรงๆว่า วิกฤตการณ์มาแบบนี้แล้วแบบนักสะสมหลายท่านก็ไม่อยากใช้เงินนะครับ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณอยากได้แพงคุณก็ต้องรอช่วงแพง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีวิกฤตก่อนหน้านั้น ถึงถูกยังไงคุณก็ต้องขายนะครับ คุณฟังดีๆนะครับ ของสะสมเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เหมือนมีอาถรรพ์บางอย่าง เวลาช่วงแพงคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน แต่เวลาช่วงถูก โอ้โห ของนี่ ออกมาเยอะมากนะ อย่างช่วงนี้ของออกมาเยอะมากนะครับ โอ้โห นี่ก็เรียกว่าไม่หวั่นไม่ไหวครับ ตอนนี้ของมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ วิกฤตวิกฤตทางเศรษฐกิจวิกฤตทาง โรคระบาดนะครับแปลกมากไม่รู้ทำไมนะครับช่วงที่ของสะสมแพงโหแทบไม่แทบหาไม่ได้เลยแต่ช่วงที่ของสะสมถูกคนร้อนเงินขายขายขายดังนั้นครับใครมีต้องรีบขายนะครับ ทางร้านซื้อตามราคากลางอยู่แล้วนะครับแบงค์สิบบาทแบบเป็นแหนบเนี่ยครับเรียงกันหนึ่งร้อยใบนะครับย้ำนะครับแบงค์สิบบาท แบบนี้นะครับเรียงกันเป็นแหนบหนึ่งร้อยใบนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานทางร้านรับซื้ออยู่ที่ สองพัน บาทนะครับถ้าใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้ทาง Facebook เมตตามหามงคลเลยนะครับทางร้านยินดีรับซื้ออย่างยิ่งนะครับสำหรับเป็นแหนบเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเลขทั่วไปอย่างนี้มีใบเดียว สองสาม ใบไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเป็นใบเดียวโดดๆแบบนี้นะครับต้องเป็นเลขตองเลขเรียงเลขล้านเลขหน่วยเท่านั้นที่ทางร้านมีการรับซื้อนะครับส่วน ถ้าเป็นเลขทั่วๆไปนะครับแบบธรรมดาเนี่ยก็ทางร้านจะรับซื้อแบบเป็นแหนบเท่านั้นนะครับแหนบหนึ่งก็หนึ่งร้อยใบนะครับก็คือเลขข้างหลังเรียงกันสองตัวครับตั้งแต่ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์ศูนย์ถัดไปนะครับก็ดังนั้นทางร้านก็รับซื้อประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน ย้อนกลับไปดูนะครับอย่าเพิ่งด่าผมนะ ย้อนกลับไปดูนะครับเพราะว่าผมก็อธิบายในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครมีส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับทางร้านยินดีรับซื้อแบบเป็นแหนบครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการให้ความรู้เพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ